โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเว็บ aw แปด ไทยกันนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้เรามาในเพจโกนะฮะ ก็เป็นค่ายที่ผมชอบเล่นค่ายหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีเกมหนึ่งนะครับที่เคยเล่นนะครับมามานานแล้วล่ะไม่ได้มาใหม่หรอกนะครับไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะครับเกมนี้เลย Contact นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันว่าจะเป็นไงครับผมไปฮะเหมือนเดิมท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเกมแนวไหลแต่แบบแนวไหลแบบ feature เอ้ยไม่ใช่สิ respin นะครับเก็บเก็บตัวแล้ว respin นะท่านผู้ชมให้มันถึงแบบเต็มหนึ่งแถวอะไรเงี้ยมันถึงจะได้ feature อะไรอย่างงี้นะฮะ วันนี้ทุนสองพันบาทเดี๋ยวเรา bet เหมือนเดิมแล้วนะครับ Play'n GO bet ละสิบหกบาทไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเปิดเทอร์โบเลยแล้วกันเกมนี้น่าจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรเพราะว่าแม่งจ่ายยากมากๆเลยเท่าที่เคยเล่นมานะครับผมโอเคไปเลยดีกว่าครับผมเปิดแรก ปั๊บเนี่ยมันจะเก็บตัวพวกนี้เข้ามาปุ๊บแล้วก็ถ้ามันมีต่อมันก็จะ respin ไปเรื่อยนะครับจนกว่าเราจะได้ feature หรือไม่ก็จนกว่าจะหมดตัวที่มันจะเข้านะครับ อย่างนี้เกือบเต็มนะครับถ้าเต็มแถวนะจนถึงบนสุดนะครับมันก็จะได้ feature เอ่อ free spin สามรอบนะครับ ฟังไม่ผิดท่านผู้ชมสามรอบนะครับแล้วแม่งก็โคตรยากด้วยนะครับ อ่ะลิงเก็บไว้ปุ๊บ ถ้ามีลิงมาต่อแบบต้องอยู่ขอบขอบข้างๆนะแบบต้องติดกันเชื่อมกันอ่ะมันถึงจะได้ท่านผู้ชมแต่ถ้ามันไม่เชื่อมมันก็จะหยุดเลยนะครับผมมันก็จะจบเลยนะครับ หรือไม่ก็ได้ตัวอื่นมาเพิ่มนะครับเป็นตัวอื่นแทนอะไรเงี้ยสมมุติเรา เก็บตัวนี้เออแล้วก็ได้ตัวอื่นมาแทนอีกอีกแบบว่าในระดับเท่าๆกันนะครับ แต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆกันเยอะอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคเหลืออยู่พันแปดแล้วฮะไวเหมือนกันนะเนี่ย ก็นะครับฝากเพื่อนที่เพิ่งเข้าดูใหม่นะครับถ้ายังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะครับรบกวนนะครับผมกดคนละหนึ่งทีกดคนละหนึ่งจึกนะครับเอื้อมมือของทุกท่านนะไปกดให้หน่อยนะครับถ้าช่องนี้ครบ หนึ่งพัน sub นะครับเราจะมีแจกกันนะครับอุ้ยเต่าเพียบเลย เราจะมีแจกกันอย่างแน่นอนนะผู้ชมนะครับก็อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะครับผม นะครับแจกอะไร น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมนะ รู้กันอยู่แหละนะครับไม่ใช่เครดิตฟรีครับแจกเงินสดนะ <laughs> ไปครับเหลืออยู่พันเจ็ดร้อยหกสิบสามบาทไส้เดือนนะครับผม ปั๊บเราต้องมีไส้เดือนต่อนะมันก็จะ respin ต่อปุ๊บอ่ะไส้เดือนมาตัวหนึ่งก็ respin ต่อปุ๊บ อันนี้มาอีกก็ respin ต่อเห็นนะ ประมาณนี้นะผู้ชมนี่อันนี้ยังมีอยู่นะมันยังเชื่อมอยู่ปั๊บ อ่าเต็มแถวแล้วครับผมหนึ่งอัน แล้วก็ เอามาอีกครับผมโอเค ได้อยู่อันนี้เปิดไปสิบหกบาทแล้วก็ได้ feature ด้วยครับผม ปิดเทอร์โบก่อนเลยแล้วกันนะครับได้มาสองร้อยหนึ่งบาทนะครับแล้วก็โบนัสหมุนฟรีสามครั้งนะครับขอให้เข้านะครับขอให้ได้ นี่ครับอ่าหน้าแดงอู้แทบเต็มน้อง เต่ามาด้วยโอเคเรียบร้อยครับผม มันได้ feature เห็นไหมเห็นไหมมันจะมี feature ขอบขอบข้างๆท่านผู้ชมเห็นปะ นี่แหละที่เราต้องการนะผมเหลืออีกสองรอบ ขอให้มาน้อง อ่าได้เต่าครับผมเต็มแล้วหนึ่งนี่ อ่าเต็มให้หมดเลยน้องเหลืออีกสองตัว ไส้เดือน ปึ๊บหมุนฟรีเพิ่ม มันมันเอาทำลายฟีเจอร์ข้างแล้วทำลายบล็อก โอเคคูณเพิ่มปั๊บ ไส้เดือนน้องเออไส้เดือนอีกตัวเดียวเพื่อนไส้เดือนอีกตัวเดียวขอไส้เดือนอีกตัวเดียว ฮึบ รอบสุดท้ายไส้เดือนตัวเดียวน้อง ฮึบมาแล้วเรียบร้อยเต็มทุกอัน อันนี้โคตรอภิมหาดวงนะท่านผู้ชมเราจะได้อะไรไม่รู้แล้วอันนี้ อัปเกรดเอ้ยหมุนฟรีเพิ่มครับไม่ใช่อัปเกรดสัญลักษณ์ อันนี้คือจบแล้วเหรอ อันนี้คือจบแล้วเหรอ หกร้อยบาทเองนะ เอ้าอันนี้คือจบแล้วเหรอน้อง อ๋อคูณหนึ่งให้อีกครับเหลืออีกรอบหนึ่งครับสี่ร้อยบาทแค่นี้เหรอ พันสองร้อยโอ้ตายเถอะตายเถอะ เราไม่ได้อัปเกรดสัญลักษณ์นะถ้าอัปเกรดสัญลักษณ์มันจะเอาตัวเนี้ยเพิ่มเพิ่มระดับขึ้นไปอีกนะจะแพงขึ้นไปอีกนะท่านผู้ชม ตอนนี้กำไรมาเก้าร้อยครับเกือบเกือบพันนะครับ ต่อกันดีกว่านะครับกำลังเพลินนะครับกำลังหนุก กำลังหนุกหนานเลยเมื่อกี้แล้วตัวถูกล้วนๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้ฝั่งขวาเมื่อกี้เห็นไหมที่มันบีบตัวเลือกเพิ่มเติมที่มันแบบพุ่งออกมานะครับมันมีทำลายบล็อกก็คือทำลายบล็อกฝั่งเนี้ยให้ตัวคูณมันเพิ่มนะครับ แต่ที่ผมอยากได้คือนี่เว้ยเมื่อกี้มันต้องมีอ่าอัปเกรดสัญลักษณ์นะมันจะอัพสัญลักษณ์ไส้เดือนเนี่ยแพงขึ้นไปอีกนะครับ ไอตัวไส้เดือนเนี่ยมันจะแพงขึ้นไปอีกได้นะครับมันก็จะเป็นตัวอื่นที่มันแพงกว่าไส้เดือนในระดับหนึ่งนะครับก็คืออะไรเอ่ย เนี่ยมันก็จะกลายเป็นนกนะครับนกก็กลายเป็นลิงพอลิงก็กลายเป็นเนี่ยหมาพอหมาก็กลายเป็นหน้ากากอะไรพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนให้เราไปเรื่อยนะครับ ถ้ามันมาแล้วเมื่อกี้มันถึงจะดีนะครับมันไม่มาไงทุกคนเราก็ได้แค่ภาวนานะครับ ไอ้แค่เหลืออยู่เจ็ดร้อยเอ้ยสองพันเจ็ดร้อยสิบเก้านะครับกำไรมาเจ็ดร้อยเออ ไอตัวหน้ากากเห็นไหมมันแพงมากเลยท่านผู้ชม มีไม่กี่ตัวก็แบบราคาเกือบเหยียบร้อยแล้วอะ เต่ารอบๆเออลูกกระล่าวลูกกระล่าวเต่า ไม่ได้ครับผม เหลืออยู่สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวเราเล่นกำไรกันสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะ ยังไงเราต้องทำ turn อยู่แล้วนะครับเว็บนี้นะครับถ้าไม่รับโบนัสนะครับยังไงต้องทำ turn อยู่แล้วหนึ่งเท่านะท่านผู้ชมนะครับหนึ่งเท่าของยอดฝากนะครับก็ก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆแหละนะครับถ้าเราเล่นได้แล้วแล้วเรายังไม่รู้ว่า turn อ่ะ ทำถึงขนาดไหนแล้วแบบขาดอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็สามารถถามพนักงานได้นะครับว่าทำ turn เท่าไหร่ถึงจะถอนได้นะครับ ก็บอกไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวหาว่าเว็บเขาโกงอย่างงู้นอย่างนี้อีกนะครับ ผมไม่รู้จะตอบปัญหาพวกนี้ไงแล้วเพราะว่าหน้าใหม่ก็มาเล่นกันเยอะนะครับผมก็ ไม่แนะนำให้มาเล่นตามหรอกนะครับ ทำยังไงดีเนี่ย เพราะว่าคนหน้าใหม่มาเล่นเยอะนะครับผมผมก็อธิบายได้แค่นี้นะ ก็ขออภัยนะครับ ไม่ได้อะไร เหลืออยู่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วนี่จากที่เราเข้าไปเมื่อกี้กำไรเราหายไปแล้วสามร้อยบาทท่านผู้ชม หายแบบไม่มีอะไรกั้นน่ะหายก็แบบเฉยๆอ่ะแบบแค่หมุนเฉยๆก็ไปแล้วกำไรอ่ะ อ่ะ เหลืออยู่ สองพันห้าร้อย ครับผม เออหมา หมามาอีกน้องเออหมามาอีกครับผมติดคูณด้วยได้อยู่ มาอีกน้องจึ๊บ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 ไม่ได้ครับผมสามสิบหกคูณสองไม่เท่าไหร่นะครับ ไอหมามันแพงนะท่านผู้ชม มันแพงมันแพงที่สุดในรูปภาพแล้วอะครับ เหลืออยู่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทท่านผู้ชมเราจะเข้าได้แบบเมื่อกี้อีกรอบหรือเปล่าวะ เลยครับเมื่อกี้แม่งแบบสุดยอดแล้วนะ คือแบบเต็มทุกช่องแล้วอะเต็มทุกแถวอะ งั้นเดี๋ยวเรา auto กันไปเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวเปิดเทอร์โบแล้ว auto ไปเลยดีกว่านะครับไม่งั้นเรายาวแน่นอนท่านผู้ชมนะครับไปครับ โอเคหลังจากที่เราเพิ่ม bet ก็ผ่านมายี่สิบรอบท่านผู้ชมไม่ได้อะไรเลยนี่มาเพิ่งจะมานี่แหละนะ อ่ะคูณสอง ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็แบบแม่งยากมากเลยท่านผู้ชมเกมนี้นะครับหลังจากที่เรากำไรมาตอนนี้เราก็ขาดทุนแล้วนะครับ นะครับจากกำไรเจ็ดร้อยไม่เอานะท่านผู้ชมนะมาขาดทุนแล้วมาลำบากอยู่เนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกเลยครับผมการเล่นสล็อตเนี่ยมันแบบ ไม่ไม่ไม่แน่นอนจริงๆนะเพราะว่าเราอาจจะได้เมื่อกี้สักพักแป๊บเดียวนะผมมาขาดทุนอีกแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ยอมเลิกนะครับกำไรแล้วไม่ยอมเลิกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชมนะครับ ก็บอกกันไว้ทุกคลิปนะฮะถ้าผมเสียผมก็บอกอย่างนี้ทุกคลิปนะครับผม กำไรแล้วไม่ควรอยู่ต่อนะครับก็ควรเลิกไปเลยดีกว่านะครับแล้วก็ถอนไปเลยนะครับถ้าถอนได้นะถ้าถอนไม่ได้ก็ทำ turn ด้วยการที่แบบว่า bet น้อยที่สุดเนี่ยแล้วก็ยาวๆไปท่านผู้ชม นะครับหมุนยาวๆไปเผื่อได้เพิ่มด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีต่อนี่สองร้อยกว่าบาท อ่ะจะคืนทุนละ มันก็จะยากนิดนึงนะครับเกมนี้ ไม่นิดแหละแม่งโคตรยากเลยแหละ <laughs> อ่ะตัวนี้แพงครับผม อ่าอีกสองร้อยแปดสิบแปดบาทดูมันจ่ายเลยครับตัวเนี้ยโคตรแพงไอ้พวกหน้าไอ้พวกหน้าหินน่ะ หน้าหินนะครับอย่าออกเสียงผิดนะครับหน้าหินนะครับ นะออกเสียงผิดนี่แย่เลยนะ เอ๊ะหรือพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับผมตอนนี้ผ่านไปประมาณเก้านาทีครับผม ผมก็อีกสักพักแล้วกันถ้าเหลือพันห้าผมก็เลิกเลยด้วยกันนะครับถ้ามันไม่ได้อะไรนะ รู้สึกว่ามันไม่มันไม่ได้ก็ไม่ควรแบบคะยั้นคะยอมันนะ ตอนนี้ก็แบบเข้าเข้าอีหลอบนั้นอยู่นะครับคะยั้นคะยอมันอยู่ แบบเราเข้าฟีเจอร์ไปแล้วไม่ยอมเลิกเองนะครับปึ๊บ ไส้เดือน เต่าครับผม เต่าได้ต่อนิดนึง อ่าไม่ได้ มันดีตรงที่ว่ามีตัวคูณฝั่งซ้ายให้แหละเออหน้าแดงหูติดตัวคูณนะครับอย่างนี้เรียบร้อยปะเนี่ย ร้อยสิบแปดบาทไม่เท่าไหร่นะครับ ฟื้นขึ้นมาเป็น สองพันแปดสิบห้า บาทเลยนะ โอเคลิงมาต่อครับผมปึ๊บได้ต่อยนิดนึง ลิงเออต่อครับผมลิงเต็มแถวไปเลยลูกไม่เต็มครับ เสียดายว่ะจะเต็มก็ไม่เต็มให้เรานะครับ เต่าครับผม ปึ๊บไม่ได้ เริ่มไม่ไหวแล้วทุกคนท่านผู้ชมผมเริ่มร้อนแล้วผมแบบอยากเพิ่มเบ็ดมันมากกว่านี้แล้วอะ สี่สิบบาทไป ไม่ไหวแล้วว่ะท่านผู้ชมแบบร้อนจัดนะครับไม่เงียบเกิน แล้วอยู่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับผมเบ็ดละสี่สิบบาทแล้วตอนนี้ท่านผู้ชม นะครับ แม่งพากูร้อนจัดเลยแม่ง แบบเราเสียเงินกดแล้วแบบมันไม่เข้าอ่ะหัวร้อนนะเว้ยเรานั่งดูอยู่อ่ะแม่งร้อนนะเว้ยทุกคน มา ปื๊บไม่ได้อะไร เออ ต่อน้องเออนิดนึงก็เอา ไม่มีต่อครับผมโอเค ไส้เดือน ไม่ได้ผมเหลืออยู่พันหกพันห้าครับผมหมดก็คือหมดนะผมจะไม่ต่อนะผมผมเอาไปเลยแล้วกันนะหมดเลยแล้วกันนะครับถ้าหมดก็หมดนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคูณสอง หกสิบแปดบาทเอง เตา ไม่มีต่อเนี่ยมันชอบแบบทีเดียวกึกเดียวแล้วหยุดกึกเดียวแล้วหยุดนะครับ เนี่ย ไม่ว่ามันจะมาเยอะมาน้อยแต่มันกึกเดียวแล้วหยุดเว้ยท่านผู้ชม อาจจะบ่นเยอะหน่อยนะครับคลิปนี้นะครับแม่งเอ้ยบ่นแบบเยอะสัตว์จริงครับผม เหลือพันสี่ครับพันสามแล้วอะไปไวมากไปเลยสี่สิบน้อง เฮ้ยไหนๆก็เอาไหนๆแล้วสี่สิบแปดบาทไปเลยกัน เหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับ หนึ่งพันบาทสุดท้ายนะท่านผู้ชม ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะผมก็ไม่รู้จะต่อยังไงละหมดตัวก็คือหมดครับผม ป้าบไม่ได้ครับ เอ้ยโอ้โหแทบจะเต็มแถว ปึ๊บไม่ได้เหรอเนี่ยไม่มีตัวไหนต่อครับผมอดแดก อุตส่าห์มาแบบเยอะๆแม่งก็ไม่ให้ทีเดียวเลยนะงกเกินน้อง เหลือหนึ่งพันบาท อ่ะเต่า ไอ้เต่าเนี่ยไม่เคยไปไหนไกลเลยแม่งอยู่แค่ตรงเนี้ย ท่าน <laughs> ผู้ชม อ่ะเหลือแปดร้อยครับผมมาประมาณแปดร้อยมา โอ้ยถามจริงเออเต่า จืบไม่ได้อะไร ร้อนจริงว่ะท่านผู้ชมไปครับกดไปเรื่อย เต่ามาครับผมอ่ะเต่าได้ต่อครับเอ้ยเต็มแถวแล้วโอ้ยจนได้เต่าเอ้ยเต่าผู้สานฝัน ในที่สุดกูก็ได้สักที feature นะครับ bet ละสี่สิบแปดบาทอ่ะจบนี่ไม่ต่อละเต็มที่แล้ว <laughs> จบนี่ไม่ต่อครับผม ปื๊บรอบแรกมีหน้ากากด้วยครับผมหมากับหน้ากาก อ่าไม่มีอะไรแล้วนะครับผม อันนี้อะไรอัปเกรดสัญลักษณ์นี่ไงอัปเกรดสัญลักษณ์ปื๊บแพงขึ้น อ่ะได้ต่อครับผมนี่นี่นี่มาครับผมมาครับ อ่าไส้เดือนครับผม ป้าบอ่าอันนี้อะไรเอ่ยโป๊ะ หมุนฟรีเพิ่มครับผม จืบ รีให้อ่าเต็มครับผมเรียบร้อยหน้าแดง ขนาดนี้ต้องมาแล้วบ้านน้องเต็มครับผมตรงนี้ก็เต็ม โอเค เหลืออีกรอบนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย big win ครับเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ยคูณสี่ด้วยนะผมได้คูณสี่ด้วยนะแล้วหน้าหน้ากากพวกนี้แม่งแพงมาก นะครับ เรียบร้อยครับผมกว่าจะกำไรนะ <laughs> ตอนนี้คืนทุนแล้วกำไรมาประมาณหกร้อยบาทนะครับแม่งเท่ากับตอนแรกที่เราได้เลยนี่หว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับพอดีกว่านะครับล่อไปสิบสี่นาทีคลิปนี้นะไม่ได้อัดคลิปยาวๆมานานแล้วเดี๋ยวก็นะตัดให้มันกระชับนิดนึงแล้วกันก็ประมาณนี้กันทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ see you ครับผม